ทำดีแล้ว ทำดีแล้ว เก่งมาก บอกตัวเอง เก่งแล้ว แล้วพี่น้ำไม่ได้แอบชอบใครบ้างเหรอคะ พูดได้เหรอ ไม่พูดดีกว่า มันเขิน <laughs> อย่าแซวได้ไหม <laughs> ก็คือ MV เฉลยหมดแล้วคือแบบ <laughs> บ้า ก็คือพี่ฟอร์เคยไลฟ์ใช่ไหม <laughs> ว่าแบบรุ่นสองกลัวพี่ฟอร์หรือเปล่า แบบเห็นนิ่งๆกัน เปล่าค่ะเขินค่ะ หนูเขินค่ะ หนูไม่ได้กลัวหนูเขินหนูแบบ อย่างเงี้ยหนูเหมือนแบบ แฟนคลับแฝงตัวมาแบบ ฉันนี่แหละซาแสง <laughs> ไม่ต้องไปบอกเขานะ ไม่ต้องไปบอกเขานะ คือตอนออดิชั่นน่ะ หนูบอกเขาถามว่าหนูชอบใครใน BNK ใช่ไหม แต่ว่าเหมือนเขาจะไม่เหมือนอันเนี้ยไม่ได้ spoil นะ เพราะว่าเขาไม่ตัดลง อ่ะ ไม่มีแล้ว อันนี้มาเล่านอกรอบ ก็คือหนูบอกว่าชอบพีค อ่า เขินเลย แต่เขาไม่ตัดมาทำไมอ่ะ ฟอร์จูนออพีคใคร ใคร ใครให้เลือกไม่เลือกค่ะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน